วันนี้เราจะพามาคาเฟ่ชิลๆที่ร้าน Beachy Cafe เป็นคาเฟ่ธีมชายทะเลที่มีมุมถ่ายรูปเพียบ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางขุนเทียนชายทะเล เมนูมีให้เลือกมากมาย อาหารไทย อาหารฝรั่ง ขนมหวานเครื่องดื่ม และยังมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างปั่นเรือเป็ดกับจักรยานน้ำให้บริการฟรีด้วย สามารถมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ระหว่างรออาหารได้นะ ทางร้านมีที่นั่งให้เลือกหลายมุมมากเลย ตอนแรกเรานึกว่าจะนั่งข้างในใกล้ๆกับที่ปั่นเป็ด แต่คิดไปคิดมามานั่งโซนญี่ปุ่นดีกว่า มีมุมกองทรายให้เด็กๆมาเล่นตรงนี้ด้วย แต่เอาจริงๆ นั่งตรงโซนญี่ปุ่นน่ะ กินลำบากนิดนึง แต่ว่าเพื่ออยู่ริมน้ำเลยยอม
ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม
สดชื่นดีนะคะ
วันนี้เราสั่งไข่เจียวกุ้งสับนะคะ แล้วก็ ปลาหมึกไข่เค็มลาวา กะหล่ำปีทอดน้ำปลา ต้มยำรวมมิตรน้ำใส แล้วก็ อะไรนะ
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
อุ๊ย ผักอะไรตกลงมา ต้มยำก็อร่อย ต้มยำไม่เผ็ดเกินไปอ่ะรสชาติ กำลังดีค่ะ ลมแรงไปหน่อยเนี่ย
เอาน้ำมันไว้
我要挡住你的脸了，不要嘛。
เคยไปไว้ไข่เจ้าเมีย นะมาตังดิ เดี๋ยวมีไพ่หัว
กะหล่ำปีทอดน้ำปลา อืม อืม
ตรงนี้จะเป็นโซนเหมือนเรานั่งเล่นอยู่ตรงริมชายหาดเลยนะ สวยมาก พอดีเรามาวันธรรมดาตอนบ่ายๆนะเลยไม่ค่อยมีคน กินอิ่มแล้วคลิปหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนโปรดติดตามชมค่ะ